กบน.รีดเงินน้ำมันโปะกองทุน ย้ำชัดยังไม่ลดราคาดีเซล วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงที่ระดับราคาน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปตลาดโลกอ่อนตัวลง แต่ราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศไม่ได้มีการปรับลดลงตามด้วย เนื่องจากราคาตลาดโลกยังมีความผันผวนสูง เพราะเป็นช่วงฤดูหนาวในต่างประเทศค่ะ ทางคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.จึงทยอยเรียกเก็บเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันของน้ำมันทุกประเภทเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะน้ำมันดีเซลที่ปัจจุบันเรียกเก็บได้ถึง ห้าจุดแปดสอง บาทต่อลิตร ส่วนกลุ่มเบนซินทั้งแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าและแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก็บที่ สองจุดสาม บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า เก็บที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง บาทต่อลิตร ทำให้กองทุนน้ำมันเริ่มมีเงินไหลเข้าเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยที่ยังไม่ลดราคาขายปลีกให้ประชาชนค่ะ ปัจจุบันกองทุนมีฐานะสุทธิติดลบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสาม ล้านบาท บัญชีก๊าซหุงต้ม แอล พี พี ติดลบ สี่หมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท จากการเข้าไปอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร และขยับเพดานไปไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อลิตร ส่วนก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือว่า แอล พี จี ที่กองทุนอุดหนุนประมาณ เก้าจุดเจ็ดสอง บาทต่อกิโลกรัม ถือว่าเริ่มลดลงจากช่วงที่ผ่านมาที่อุดหนุนสูงกว่า สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ อย่างไรก็ตามกบน.จะติดตามราคาน้ำมันตลาดโลกอย่างใกล้ชิด หากราคาอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง ก็จะพิจารณาลดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซล แต่ในช่วงนี้ที่ยังไม่สามารถลดราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศได้ นอกเหนือจากการเก็บเงินสะสมกองทุนน้ำมันเพื่อลดภาระหนี้หลังคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจัยเหล่านี้อาจกดดันให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นได้อีกค่ะ